ตอนนี้เราอยู่กันที่สงขลานะครับ
สงขลาครับหาดใหญ่ วันนี้เรามาหาเด็ก
สงขลา
หาดใหญ่
อ่ะเดี๋ยวถามน้อง
เอ้ย
ช่วยตอบให้พี่ชื่นใจหน่อยว่า ตอนเนี้ยพี่อยู่ที่ไหน
หาดใหญ่ค่ะ
ว้ายตายแล้วครับสับปลาครับเรียบดูคลองเตย
ทำไมเขาถึงเรียกว่าหาดใหญ่ทำไมเขาไม่เรียกว่าสงขลา
มันต้องเป็นหาดใหญ่อะมันไม่ใช่สงขลา
อ๋อ คือถ้าคนอื่นมาบอกเราว่าเราเด็กสงขลาใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะเราคือเด็ก
หาดใหญ่
ชื่ออะไรครับ
เหมยค่ะ
เหมย ชื่อเต็ม
<laughs>
มาจากโรงเรียนอะไรเหมย
ธิดานุเคราะห์ค่ะ
และเด็กธิดาเนี่ยเขามีอะไรดี
ก็มีแบบหนูนี่แหละ
เราเนี่ยกำลังจะมาอ่านหนังสือใช่ไหมพรุ่งนี้สอบเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่
ปกติอะถ้าเราไม่ได้อ่านหนังสือหรือว่าไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับการเรียนอะเราทำอะไรเด็กใต้
ดูหนังอะไรอย่างงี้
คิดว่าใครสวยสุดในธิดา
เหมยค่ะเหมย
เหมยเหรอ ชื่อคุณนะ เราชื่อเลยนะ
ชื่อเหมยค่ะ
ชัดเจนละอะไรเนี่ยที่มันแบบดึงดูดให้ทุกคนเนี่ยอยากมาหาดใหญ่ครับ
ก็ของกินอร่อย
เช่น
ไก่ทอด ไก่ทอด ไก่ทอด
ไก่ทอดใช่ไหม รู้จักบังรันปะ
เคยได้ยิน
บังรันไก่ทอดหาดใหญ่หาดใหญ่อยู่แล้ว พี่มีโปโกโร่มาให้ด้วย
มักใจราคาจับต้องได้